ก็สวัสดีด้วยนะครับ หลังจากที่หายไปนานเลย ซึ่งเนื่องจากมีภารกิจ นิดหน่อย นะฮะ มาเข้าเรื่องกันเลย วันนี้เราก็จะมา อยู่ในคลิปที่2แล้วนะ ในคลิปแรกก็ได้ผ่านไปแล้ว นี่มาเข้าคลิปที่2แล้ว คลิปที่2นี้จะมาเล่นเกม ใน Steam นะ เกมนี้ ไม่ค่อยเห็นจะมีใครเล่นเลย ผมเลยมา cast ให้ดูกัน ซึ่งเกมนี้ถ้า ใครอยากเล่นหรือใครสนใจก็หาโหลดใน Steam ได้ฮะ Steam มีเป็นเกมฟรีด้วย ชื่อเกมว่า Ghost Recon Ghost Recon นะ เบื่อเวลามันหานานๆ KUY เฉย ตอนแรกจะพิมพ์ภาษาไทยแต่พิมพ์ไม่ได้เซ่ อยู่ดีก็ด่ากัน มันมีแอดเพื่อนไหมอ่ะ อันนี้เหรอ inbox ฟังเพลงเพลินๆไปก่อนนะฮะช่วงนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แค่อยากบอกว่า <laughs> แล้วมีเรื่องที่จะแก้ไขคือ เมื่อคลิปแรกที่ผมลงไปคราวนั้นน่ะ มันมีปัญหาเรื่อง คุณภาพความชัด ซึ่งปรับได้แค่ 480p ใช่ไหมฮะ ก็พอดีผมแปลงไฟล์ผิด ผมลอง แปลงไฟล์ให้เป็น MP4 ดูเพราะว่าไฟล์มันเล็ก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ทำให้คุณภาพความชัดของภาพมันลดลงไปด้วย ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ซึ่งตอนแรกผมก็จะแก้ไขนะผมว่า คนมันดู ก็ไม่ได้ดูเยอะมากขนาดนั้นก็ ลองแก้ไขด้วยคลิปอื่นเกมอื่นไปเรื่อยๆจะแก้ไขไปเรื่อยๆนะ จะแปลงไฟล์เปลี่ยนเรื่อยๆอันไหนดีก็ จะทำ แต่ตอนนี้น้องผมแนะนำมาแล้วว่าให้แปลงเป็น WMV นะ ก็ดี ไฟล์เล็กด้วย นานจัง มาแล้ว เลือกด่านกันเฮ้ยนี่ด่านแล้วเนี่ย นี่โอ้โหเลขพวด ไม่เคยเห็นตอนนี้เคยเล่นแล้วนี่ไม่เคยเล่นเลย9 8 7 6 5 4เอ๊ะทำไมเขามีเปอร์เซ็นต์กันด้วยวะมันคืออะไรเปอร์เซ็นต์เนี่ย เรา อ่ะก็ยัง ก็เล่นอยู่ตัวเดียว ตอนนี้เลเวล5แล้ว ผมอยู่ฝั่ง เดี๋ยวนะ ไหนวะอ๋อนี่ว่า 83% อ้าวเรามีเปอร์เซ็นต์กับเขาด้วย คืออะไรวะ ซึ่งใครเล่นเก่งก็ช่วยบอกทีนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ข้างหลังมันคืออะไร อาจจะเป็น quest หรืออาจจะเป็นพวกเปอร์เซ็นต์แต่บางคนก็ไม่มีไม่เข้าใจมา เหงื่อออกมือโอ้มือลื่นเลย เจ๊ อ๋อเหมือนเคยเล่นแล้วนี่ผ่านด่านนี้ เดี๋ยวนะ โอ้ยตกใจหมด ตายจริง ไอ้นั่นไปไหนแหละ มันต้องตายไปแล้วแน่เลย มีศพเรา <laughs> อี ว่ามันรอดไปได้ไงเล่า เอ้า <laughs> จะได้คิวเลย โธ่เอ้ย มีแปลงนี้ก็ได้เชี่ยตัน มา ยิงกันสนั่นเมือง เดี๋ยวเราจะรอดักอยู่ตรงนี้เราต้องมีนี่ไงเพื่อน เฮ้ยหน้ากากนายเท่อะ
Losing Alpha.
เรามันจะทยอยไปไหนกัน มีทางไหนที่ให้กูขึ้นไปได้มั่ง เอ้า ฮัลโหล ฮัลโหลไม่มีเลยเหรอ
Alpha lost.
ยิงกันตรงไหนวะ เราอ้อมหลังเราอ้อมหลัง สองคิว เยี่ยมมากทำงานได้ดีโอ้ยเหี้ย
Losing Bravo.
เราไปหลบตรงนี้ดีกว่ามันชอบมา กูเดินตามมึงอะ หลบ
Securing Bravo.
นี่มันติดเสา น่ะ อย่างเงี้ยไม่ติด ว่าไง มันหายเงียบๆนะ
Securing Bravo.
มันอุ้ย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 
Bravo.
เรียบร้อย อย่างนี้แหละคนมัน เก่งโอ้แม่ง
Securing Bravo.
มาเป็นโล่เลย อยู่บน ข้างบน นั่นไงข้างบนเอาวิ่งดิ
Losing Bravo. Securing Bravo.
ตึงเครียดนะฮะตอนนี้สถานการณ์ แบบว่า หลายตัวหน่อย ขึ้นมามึงขึ้นมา ก็จุดจบแน่นอนจบแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้ ใครจะไปรู้มึงเล็งกู นี่900นะ หูแหลก อ้อมหลังอ้อมหลังเลย อ้อมหลังเลย ต้องยึดให้หมด อุ้ย เออ นั่นแหละ โหแม่งเล่นลูกศอกแล้วกูเพ้อเดินโอ้โหดูมันยิง เฮียมึงยิงขาอย่างเดียวเมาส์มึงต่ำหรือไงเนี่ยฮะ กูยืนติดตัวมึงมึงยิงขากูเนี่ยนะ กูตายเพราะกูโดนมึงยิงขาใช่ไหมเนี่ย ขากูหักเลย อย่าได้กลัว คิดจะแหย่มกับทางนี้100 ปีอะน้องโอ้ย ผมรอดักอยู่นะเดี๋ยวมันก็โดดลงมา โดดมาก็โดนกูยิงตายหา อะไรวะ
Losing Bravo.
เมื่อไหร่มันจะโดดลงมาไม่มีใครเลยหรือยังไง
Overtime.
กูถาม เออ เอาไงอะ ไม่มีจริงๆอะ เฮ้ยกูเหงาเนี่ยตรงเนี้ย ดูหน้ากูดิเนี่ย
Bravo lost.
อุ๊ยอุ๊ย โอ้ อยู่บนหัวมึงกันตัวหนึ่ง <laughs> เหี้ยนี่ต้องตายแน่นอน เออ เอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้าโดนยึดโซน เขาตายห่าแล้วโดนยึดโซน จะมากเกินไปแล้ว เห็นแล้วหนึ่งตัวอยู่โน่น ไม่ตายสักตัว ตายคนเดียว เย้ มันอยู่ตรงนั้น เนาะ แง่ ก็ได้ตัวหนึ่ง มันจะมากันทีละสองทีละสองเนาะ กูก็เลือกจริงไม่ถูกเลย โดดขึ้นไปได้ไหมไม่ได้ เออ เกิดอาการเล่นยากเล็กน้อย ใครยิงใครยิง โอ้โหโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย โอ้โหมึงดู
Losing Charlie.
โอ้ย ห่าเป็ดมึงจะแห่อะไรมากันนะขนาดนั้น โอ้โห แล้วกูจะเดินกันยังไงแล้วเมื่อกี้ นี่ถ้ากูไม่มีวินบอลนี่กู ตายไปแล้ว
Losing Charlie.
มึงมาใหม่ดิเอาไอ้แก๊งเมื่อกี้ กูจะยิงให้ไส้ทะลักเลยนะ
Securing Charlie.
Losing Charlie.
โอ้ สองรอบแล้วไอ้เฮีย มึงมันไม่ ตาย
Securing Charlie.
โหแล้วโคตรนานเลยกว่าจะเกิด
Device fully charged.
เพื่อนเราอยู่นี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย มันมีใครเปิดโล่นั่นไง วิ่งผ่านเราไป ตายแล้วเพื่อนเคลียร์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 ขึ้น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  ตายตาย เอ้า
Charlie.
เชี่ยแม่งลอยเข้ามา
Securing Charlie.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อ้าวทำไมชนะ ชนะได้ไง นั่นก็ดีดิ เฮ้ยดาวทอง มีดาวทองอยู่หลังด้วย attack เลย attack ไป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  ไปทางนู้นเอง อู้มานี่แล้ว ถ้าเรา ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ อ่ะแล้วแต่มึงเลย ลุงทำ หมดเมื่อไหร่นะหมดเมื่อไหร่นะ อยู่ไหนหมดเนี่ย เดี๋ยว นั่นแหละกูแทบตายเลยเลือดเหลือหนึ่ง
Securing Bravo.
ผมรอดักตรงนี้นะครับคุณอยู่นั้นไปแหละ ดีกว่า เอ้ย เอ้าอะไร พลาดนิดเดียวถึงแก่ชีวิต
Losing Bravo.
มันไม่ได้แล้วเนี่ยไอ้นี่มึงนอนทำ อ๋อสอนสนาย
Securing Alpha. Device fully charged.
โอ้ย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 โอ้ จะจดจำมึงไว้ รอรอบสองนี้เล่นไม่เก่งเลย
Losing Alpha.
มาทางนี้มั่ง เย้ โอ้ กี่นัดอะ ยิงกูกี่นัดเนี่ยโอ้โหสองนัดเท่านั้นปืนสั้นด้วย โอ้โห นั่งเกาแผลเลยฮะ สองนัดที่หัวด้วยปืนสั้น ยิ่งคิดยิ่งเกลียด นี่แม่งไม่มีใครไปคุมกัน คุมแมง เจอมึงเจอโอ้ยโอ้ยขอโทษ ไอ้เดโดเย่เดมามามา ล่วงไปแล้ว อ้าว ยิงใครกันวะ มองไม่เห็นเลย นั่นนั่น เท่านั้นแหละ กระสุนนะไม่ใช่นุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดีแล้ว
Securing Bravo. Losing Bravo.
ให้เลยเนี่ย ชนะดิ โอ้ แพ้เลยเลยวะ นูบ <laughs> มีคนบอกนูบ อะไรอ่ะให้ซื้ออะไรไม่ซื้อแพ้ไม่เอาไม่ซื้อเปลืองตังค์ อะไรโอเคโอเค ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละกัน นะครับ เซ็ง เซ็งอย่างมาก อ่ะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ มาดูกันว่าจะเล่นเกมอะไรต่อ โอเคครับสำหรับคืนนี้ก็ฝันดีฮะ บ๊ายบายครับ